สถานีไทยเลฟสเตชันภูมิใจนำเสนอรายการหมายเหตุจากเขตงาน ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นไขทุกข้อข้องใจตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยโดยสหายยังบลัดและลุง sanamluang จุดประกายทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาเพื่อภารกิจของเราทุกคนหมายเหตุจากเขตงาน
และถ้าหากว่ามารบในเมืองเนี่ยสหายยังหลัดคิดว่ามันจะรบยังไง
การรบ
สมมุตินะสมมุติครับ
ในเมืองก็ต้องเป็นหน่วยที่ย่อยลงไปอีกนะครับอาจจะไม่ถึง5อาจจะแค่2
อืม
หรือ1คนหรือ3นะครับ
บอกให้น้องๆพวกแดง hardcore ที่เขาอยากรบเนี่ย เขาจะรบยังไงดี ตามประสบการณ์ของคุณยังบลัดครับ
แล้วในยุคนี้ต้องรบยังไง
เอาไปคิดก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตอบครับเอาไปคิดก่อนนะ
คือมันการรบในเมืองมันก็ เราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ จากในป่ามาเป็นในเมือง
ครับ
ครับเพราะว่า
แล้วรบยังไงล่ะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับในป่าก็คือมีป่ามีต้นไม้มีลำธาร
ผมพูดเนี่ยเผื่อ
มีภูเขา
อนาคตข้างหน้าไง
อ๋อมันต้องได้รบกันอยู่แล้ว
มันจะต้องมีการรบกันขึ้น
มันต้อง
น่ารบ
ครับ
ได้รบกันอยู่แล้วครับ
ยังไงครับ
รบกันก็คือ
มียุทธวิธี
คุณจะต้องมาฝึก เขาเรียกว่าฝึกท่าบุคคลสู้รบก่อนอันดับแรกพื้นฐานของ นักรบก็คือต้องมีท่าบุคคลสู้รบและท่ายิง ต้องมาเรียนรู้
ถ้าบุคคลสู้รบนี่ท่ายังไงครับ
เดี๋ยวคุณจะสอนชาวบ้านไปเป็นทหารก็ไปสมัครเป็นทหารนี่ หรือไง
อันนี้มันต้องคุยในรายละเอียดมันไม่ใช่เวลาที่จะคุยตอนนี้
เอ้าเล่าให้ฟังเลยถ้าบุคคลสู้รบเนี่ยถ้
แต่จริงๆการสู้รบเคยเล่าไปแล้วในคลิปเก่า
าพี่น้องเสื้อแดงเขาไม่พอใจเผด็จการเขาจะไปสู้รบกับเผด็จการเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างครับ
คุณต้องมาเรียนรู้ก่อน
ๆอืม
นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการใช้ปืน
ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้เทคนิคของการ
สู้รบ
ท่าบุคคลสู้รบ
อืม
เช่นว่าคุณจะต้องถือปืนยังไง ปืนเนี่ยคุณจะต้องถือยังไงสะพายยังไง เวลาคุณล้มลงคุณจะล้มยังไง
อืม
ปืนถึงมันถึงจะไม่เกะกะ
ครับ
มันต้องมีท่าล้มถ้าคุณไม่มีท่าล้ม ปืนมันจะกระแทกหน้าเอาครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีท่า
อืม
ไม่ใช่
ทุกคนจะต้องมาฝึกก่อน
ปัญหาของผมคือคุณมีปืนเขาก็จับคุณก็หาพวกสงครามจำคุกตลอดชีวิต <laughs> ยังไม่ได้ฝึก
แต่ที่คุณสหายร้อยเขาถามนี่ก็หมายว่า ในอีกสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ที่ว่า
ผมเราว่าอนาคตข้างหน้าไม่ไกลนี้นะครับมันจะต้องมีการสู้รบครับ
มันลุกฮือแล้วครับ ครับ
ผมอ่านเกมนะครับ
ครับ แต่ปัญหาคือตอนสู้รบในเมืองนี่มันต้องใช้ปืนแบบในป่าตลอดไปไหมหรือต้องใช้ปืนอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหรืออาวุธอย่างอื่น
คือสงครามนี้มันเป็นสงครามเหมือนกับสงครามประชาชนนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอากลยุทธ์ของสงครามประชาชนมาใช้
อืม
สงครามประชาชนคือเอาของที่มีอยู่ประจำตัวหรือที่เราใช้ทำงานอยู่ให้เป็นอาวุธ
อืม
ดัดแปลงให้เป็นอาวุธครับ
อย่างเช่นมีดทำครัวเตาไมโครเวฟอะไร
ทุกอย่างเป็นอาวุธได้หมดครับ
ทุกอย่างใช้หมด
ทุกอย่างเป็นอาวุธได้หมดเพียงแต่ว่าเราต้อง
อืม
มีหัวในการพลิกแพลงก่อนว่า
อ่าอ่า
ของที่เราใช้อยู่เป็นอาวุธเช่นลุงนวมทองไพวันใช้รถแท็กซี่ชนกับรถถังอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อไม่มีครับ ครับ
ไม่มีสมศักดิ์เกียมไม่มีนะ
สมศักดิ์เจียมเขากำลังเตรียมเสวนาที่ปารีสนะครับ
ขอโทษ
คือ
เขาคงไม่มีเวลาเข้ามาฟังแน่นอน
ผมเคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับสงครามประชาชนว่า เราจะใช้อะไรให้มันเป็นอาวุธนะครับมันใช้ได้หมดของทุกอย่างที่มีอยู่ประจำวันเนี่ยถังแก๊สอะไรพวกนี้มันมาสามารถมาดัดแปลง
ครับ
ดัดแปลงได้
ไม้ขีดไฟ ไฟแช็กอันหนึ่งก็สามารถเป็นอาวุธได้
อืม
ครับสามารถเผาโรงเรียนได้เป็นหลังๆหรือว่าทำอะไรได้
ครับ ทำไมต้องโรงเรียนนะครับไม่ไปเผาวังสักวังหนึ่ง
อันนี้เราพูดเปรียบเทียบว่าโรงเรียน
สมมุติ
โอ้ยอ
มันใหญ่มันเป็น
คือ
ย่าไปเผาโรงเรียนไม่เอาเสียการเมือง
โรง
มันไม่ใช่โรงเรียน
เผาวังเลย
ต้องไปเผากองทัพเผา
ก็อันนี้เปรียบเทียบ
วังเผา
กองทัพบก
ไม่ไปเผาเรา
เออ
ไทย
ไอ้โรงเรียนแต่หมายว่า
อะไรพวกนั้นไป
โอเคโอเค
ลักษณะที่เป็นอาคารอะไรแบบนี้
เข้าใจเขาอาคารก็เรียกอาคารไปก็ได้ทำไมต้องไปโรงเรียนด้วยล่ะ
เดี๋ยว โรงเรียนไม่เอาเราไม่ใช่พวกต่างจังหวัดภาคใต้
โรงเรียนในร้อยจปร
เอ้ย
ขณะที่พระเทพกำลังสอนอยู่
โอเคเรื่องรบก็ประมาณนี้แต่อยากรู้เรื่องพรรคมากกว่าที่เราจะมาคุยกันเรื่องพรรค
คุยเรื่องพรรคนะอันนี้
อ่า พรรคเขามีแนวทางยังไงที่
จากการปฏิบัติทางการทหารเข้ามาสู่ทางทฤษฎีเรื่องพรรคถามคุณลุงคุณพอร์ต
เนี่ย ครับ ก็ถามอยู่ครับ
คือ ลักษณะหนึ่งนะที่เราพูดกันบ่อยก็คือว่าการปฏิวัติต้องมีแก้วสามประการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่นะครับ
เฮ้ย
คือมีพรรคกองทัพ กับมวลชน ที่พูดกันบ่อยคือต้องมีพรรคทฤษฎีการปฏิวัติเพราะว่าพรรคเป็นกองเสนาธิการ เป็นคนกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี แม้แต่การได้อำนาจและการรักษาไว้ซึ่งอำนาจคือพรรคจะอยู่ไม่ใช่ว่าปฏิวัติเสร็จเลิกพรรคก็อยู่ต่อครับนะอยู่ทำงานต่อไป เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบให้ได้อย่างแท้จริง พรรคก็คือเป็นที่รวมของบุคคลที่ดีเด่นที่สุด นะบุคคลที่กล้าหาญที่สุดมีความสามารถที่สุดที่สำคัญนะครับ ต้องมีจิตใจปฏิวัติถึงที่สุดนะเรียกว่าพรรค ต้องมีอันนี้ก่อนนะ ต้องมีความจริงใจมีความจริงจังเอาจริงเอาจังกล้าต่อสู้กล้าเสียสละ ผ่านการ เรียกว่าทดสอบหล่อหลอมประสบการณ์ ตั้งขึ้นมาเป็นพรรค
ครับ
นะ อันนี้เพราะว่าพรรคจะต้องไปคุมกองทัพอีกทีหนึ่ง กองทัพไม่ได้ขึ้นกับผบ.ทบ.แบบ กษัตริย์ภูมิพลนะกองทัพขึ้นกับพรรค พรรคจะเป็นผู้นำกองทัพอีกที แล้วก็มีมวลชนครับ แต่ตะกี้คุณถามว่าสู้รบในเมืองสู้ที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมีมวลชน
ครับ
เพราะเราถือว่ามันเป็นสงครามประชาชนทหารเป็นปลาประชาเป็นน้ำหมายถึงว่ามันจะต้องอยู่ด้วยกันได้
อืม
แล้วก็มวลชนประชาชนนี่ช่วยในการ สนับสนุนส่งเสริมซ่อนเร้น วิ่งเข้าบ้านไหนเขาก็รับนะครับไม่มีใครไปแจ้ง
ครับ
วิ่งไปบ้านไหนเขารับว่าพวกเดียวกันหมู่เดียวกันแต่ข้ามไปไหนมาทางไหนเนี่ย มวลชนจะเป็นเหมือนน้ำจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ต้องมี3อย่างนี้นะครับ โดยที่มีเพลงร้องว่า พรรคเรามีแนวทางนโยบายถูกต้องและสอดคล้องผลประโยชน์ของประชาชนไทย เราเคารพพรรคเพราะพรรคมันมีแนวทางนโยบายที่ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอันนี้แหละครับคือพรรค
ครับแล้วพรรคคอมมิวนิสต์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆป่ะที่ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอุดมการณ์แน่วแน่อย่างเงี้ยจริงป่ะครับ
ครับพรรคนะครับ
ระดับบนๆเขาทำอย่างนั้นจริงครับหรือว่าเขาโกหก
ก็จริงในส่วนหนึ่งเพราะว่าเท่าที่ดูเขาก็ ไม่ได้กินดีอยู่ดีไม่ได้มี
อ๋อ
กินทีละ40เมนูอย่างภูมิพลหรือนั่งรถไมบัค
ครับ
ไม่มีนะ
อืม
คนนี้ก็อยู่กันแบบระดับไหนก็อยู่อย่างนั้นนะ
ครับ
ก็คือ เขาอยู่ในป่า แล้วถ้าอยู่ในเมืองก็เสี่ยงถ้าถูกจับได้ก็ยิงเป้าหมดเลย
อ๋อ
คลองจันดาวงรวมวงพันเนี่ยนะ ขนาดจะโดนยิงเป้ายังไปประกาศไอ้สลิดขอให้มึงอยู่ดูความพ่ายแพ้ของมึงเอาไปยิงเป้า
ครับ
เผด็จการจงพินาศคนที่เป็นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าบ้าหรือยังไงนะคือมันเอาจริงเอาจัง
อืม
จนพวกเผด็จการกลัวคือกลัวคอมมิวนิสต์นะครับ ฮิตเลอร์ยังกลัวคอมมิวนิสต์เลย
คือตอนนั้นอุดมการณ์ชัดเจนแน่วแน่มาก
ชัดเจนแน่วแน่คือประเภทที่ว่า เสียสละจริงๆอ่ะ
ครับ
ดังนั้นก็
คือในระดับบุคคลเนี่ยเราเคารพนับถือมากนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
ครับเชิญคุณลุงต่อไปครับ
ทีนี้คุณพอถามว่า พรรคคอมมิวนิสต์ เป็นยังไงนะดีหรือไม่ดีใช่ไหม
ตกลงมันดีจริงไหมแน่วแน่จริงไหม
ดีจริงเปล่า
ทุกคนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่า
คนรุ่นหลังเขาอยากรู้ตรงเนี้ย
โดยเพราะระดับบนๆที่เขามีอำนาจมากๆอะ เขาจริงๆว่าหรือว่าเขา
เขาจะมีการเมือง
แค่มีผลประโยชน์
เราถือว่า คุณธรรมเป็นหลักความสามารถเป็นรอง
อืม
จิตใจหรือจุดยืนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ จุดยืนจะต้องทำเพื่อเสียสละเพื่ออุดมการณ์ไม่ใช่ทำเพื่อโลภ ทำเพื่อหวังตำแหน่ง
อืม
ทำเพื่อหวังจะเป็นสส ทำเพื่อให้เจ้านายเขาเห็นนี่เราไม่ใช่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องมีการฝึกฝนหล่อหลอมอย่างที่สายยังบัตรเคยเล่า จะมีการคัดกรอง
อืม
จากธรรมดาเนี่ยมาเป็นสันนิบาตเยาวชนมาเป็นสมาชิกพรรคเป็นกรรมการพรรค
เห็นว่าเยาวชนก็เรียกเป็นยอ
มันผ่านหลายด่าน เป็นยอ
สมาชิกพรรคก็เป็นสอ
เป็นสอ
ครับ
นะ ดังนั้นเนี่ยคุณถามว่าดีจริงไหมมันก็ดีในระดับหนึ่งคุณคิดดูนะ
ในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่ง
แสดงว่ามันก็แสดงว่าต้องมีบางอย่างที่มัน
เขาดีครับ ผมอยู่มา4 ปีเนี่ยผมว่าเขาดีนะทั้งยอทั้งสอเขาดีครับ
ไม่เท่าไหร่ ครับ
ดี
ฮะ
คือเป็นคนเสียสละจริงๆอ่ะแล้ว
เสีย
อ่า
ดูแล้วขอโทษนะ
สละจริงๆน่านับถือผมรักเขาผมนับถือ ทุกวันนี้ผมยังประทับใจพวกเขาอยู่เลยนะครับ
ครับ
เท่าที่ได้อยู่ด้วยกันกินอยู่เดินทางไปเป้ข้าวงั้นงี้เนี่ย ทุกสุขด้วยกันเนี่ย
สมาชิกพรรคที่ต้องเป็นแบบอย่างนะ
นับถือได้เลยครับคนเหล่านี้
อืม
ต้องเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นเนี่ย
คอมมิวนิสต์พวกนี้นับถือได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ใช้ได้
อืม
แต่ว่าในเรื่องแนวทางของพรรค <laughs> ผม
ต
คุณลุงพูดไป
้องว่ากันอีกทีหนึ่งทีนี้ ในส่วนตัวการปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกว่ามีชีวทัศน์
อืม
มีชีวทัศน์คือทัศนะการดำรงชีวิตเขาสอนเลยนะครับว่า คุณจะต้องรักการใช้แรงงานคุณจะต้องไม่กลัวยากลำบากไม่กลัวตาย คุณจะต้องเสียสละไม่เห็นแก่ส่วนรวม บางทีสั่งให้ไปไหนก็ไป
แล้วก็ไม่ทิ้งกันนะเวลาลำบากเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งกันนะ
เขาไม่ทิ้ง
ครับ
ดูแลเราอย่างดีเลย <coughs> ผมเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะเวลาผมป่วยเนี่ย ผมเดินไม่ไหวนะผมเป็นมาลาเรียนะเขาอุ้มผมเนี่ย ไปวางไว้ที่หลุมแล้วก็ขุดหลุมให้ผมขี้อ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ
อืม
นี่คือคอมมิวนิสต์ไง
ครับสหาย
ผมแบบ น้ำตาไหลเลยสหายแบบผมรักเขาจริงๆแล้วเขาก็รักผมจริงๆอันนี้เราไม่พูดในเรื่องของเรื่องระดับนโยบายนะแต่ระดับบุคคลเนี่ยโอ้โห
คือ
ผมนับถือเขาได้อย่างยิ่งเลย
มันอยู่ในที่ยากลำบากขนาดประเภทที่ว่าปลากระป๋องปีนึงไม่รู้จะกินกระป๋องนึงหรือเปล่านะคุณก็คิดดูว่า
ครับ อืม
ไม่มีกินครับปลากระป๋องอ่ะไม่มีกิน
มันคิดดูขนาดอย่างนั้นนะ มันเหมือนทุกข์ยากลำบากโคตรๆแล้วนะแล้วมันอยู่ด้วยกันได้ 4-5 ปีคุณคิดดูว่ามันดีหรือไม่ดี
ครับ
ก็กินแต่หน่อไม้อ่ะกินหน่อไม้ปีหนึ่งประมาณ
อย่างน้อยความซาบซึ้ง
4-5 เดือนอ่ะตั้งแต่อยู่ใต้ดินจนถึงยอด
หรือคุณยังบัตรว่ายังไงครับคุณว่าพรรคคอมมิวนิสต์สมัยนู้นใช้ได้ไหมดีไหม
บนหัว
พูดเรื่องกินเนี่ยกินฟักทองครับผม
พูดเรื่องมิตรสหายเนี่ยเรานับถือได้เลยนะคนพวกนี้เป็น
ครับ
ยอดมนุษย์ที่สุดเลย
กินฟักทอง
ผมกินฟักทองครับเอาฟักทองมาหุงเป็นข้าว
อืม
มันอร่อยไงถึงกินฟักทอง
มันมีแต่ฟักทอง
คุณไม่ไปกิน
มันไม่มีอะไรกิน
เอาฟักทองมาหุงเป็นข้าว
โอ้ไม่มีข้าว
แล้วก็เอาฟักทองมาทำเป็นน้ำพริก
ครับ
แล้วก็เอายอดฟักทองมากระดอกฟักทองมาจิ้มน้ำพริกกินกับข้าวกับฟักทองอีก
อืม
สรุปแล้วฟักทองล้วนๆ
ครับ
คือไอ้ที่ฟักทองผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลา เราเผาอะไรไปสักอย่างมันจะเป็นขี้เถ้าใช่ไหมเอาเม็ด
ครับ
อืม
ฟักทองไปโรยมันจะขึ้น
อ๋อ
แล้วฟักทองมันขึ้นง่ายตามกลางป่าเนี่ยขึ้นเต็มเลยแล้วก็กินแต่ฟักทองเนี่ยกินจนเป็นพระสังทอง
กินง่ายนะ
เหลืองอ่อยเลยแต่ละคน
กินตัวเหลือง
แต่ขี้เขาเป็นสีเหลืองว่ะ
ทางภาคเหนือเขาเล่าให้ฟังอยู่
เหลืองครับเหลืองเหลืองอลามเลยครับคือเหลืองเหลืองดำๆมัน
ครับ
แต่เราบอกว่าโอ้โห
เหลืองยังไงไม่รู้
มีพระทองกินดีชิบหายเลยกูไม่มีจะแดก
แล้วทำไมสุดท้ายถึงแพ้ล่ะครับ
คือโดย
ดีขนาดนี้
ตัวบุคคลเนี่ยผมบอกว่าโลกเนี้ยคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นบุคคลเนี่ยมีเยอะ ผมสัมผัสมาแล้วมีคอมมิวนิสต์เยอะมากแต่ว่าคอมมิวนิสต์ที่เป็นสังคมเนี่ย ไม่มี ผม รับประกันเลยนะว่า สังคมหรือประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยยังไม่มีแต่ว่าตัวบุคคลที่เป็นคอมมิวนิสต์ผมได้เจอมา
เยอะ
เยอะ
โอ้เป็นคนๆแต่ว่าเป็นสังคม
เป็นคนที่ผมนับ เป็นคนที่เรานับถือเรากราบไหว้ได้อย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงชื่อ ธงจำศรี
คุณจะไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาเมาสะดุ้ง
ชื่อก็จะลำบากหรือเปล่า
จะลำบากก็มีหลายคนที่ผมนับถือแต่ส่วนใหญ่แกเสียชีวิตไปแล้วถ้าโดนจับนี่ตายอย่างเดียวเพราะว่า
แต่ก็ 90แล้วนะ
แกโดนจับแล้วก็นิ่งนะพวกนี้นะ
อืม
คือพวกทหารคิดว่าที่มันบ้าหรือมันเมา คือไม่ยอมสยบเลยอ่ะ แปลกมากคอมมิวนิสต์เป็นอย่างนั้นนะครับ
เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ค่อนข้างน่ากลัว
อืม
เขาไม่ยอม
เขาไม่กลัวตายนะ
เขาไม่กลัว
เขาไม่กลัวจริงๆอ่ะผมก็
ครับ
เขาเรียกว่างึดภาษาอีสานงึด คืออัศจรรย์ใจโอ้โหคนรุ่นนี้ เขาโดนจับไม่รู้กี่รอบนะ เราเนี่ยโอ้โหประสบการณ์ในความลำบากน้อยกว่าเขาหลายร้อยเท่านะครับ ผมจึงนับถือคนเหล่านี้ไงนับถือลุงธงแจ่มศรีนับถือคุณเปลื้องวรรณศรีนับถือนายผีอัศนีพลจันทร์เนี่ยไอ้พวกเหี้ยนักเพลงเพื่อชีวิตแม่งบอกว่ามันนับถือลุงผีในอัศนีพลจันทร์แต่แม่งไม่ทำตามอัศนีเลย ขายตัวให้เจ้าอย่างเดียว
ครับ
ครับคุณยังบลัดว่าไงครับเพิ่มเติม
ผมก็เหมือนกันครับผมก็ประทับใจกับ บุคคลนะครับในตัวบุคคลแต่ในเรื่องที่เมื่อกี้ทางคุณ อะไรคุณชื่ออะไรนี่
คุณพ่อ
พอ
<laughs> คุณพร
แม่
อยู่มาครบ3 ปีแล้วยังไม่จำชื่อกันอีก
เมื่อกี้คุณพูดถึงว่าอะไร
ทำไมถึงแพ้
มันแพ้ได้ไง
คุณพอ
ทำไมถึงแพ้
ผม
แล้ว
รู้สึกว่าจะเคยพูดไปแล้วเยอะ
เมื่อเรามีสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่วิเศษอย่างนี้
ครับ
อดทนต่อสู้จริงใจเสียสละอย่างนี้
ครับ
และทำไมจึงแพ้ ถามหน่อยคุณยังบัตร
ครับ
ทำไมถึงแพ้เลย
คุณตอบผมหน่อยทำไมถึงแพ้
ก็มันก็มีหลายเงื่อนไขนะครับที่เคยคุยกันมาแล้วนะ คือปัญหาหนึ่งเป็นปัญหา ภายในระดับสูงขององค์กรบริหาร ที่ว่ามีนโยบายไปอิงจีนมากไป อีกปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาระหว่างโลกสังคมนิยมด้วยกันคือมีปัญหากันระหว่างจีนกับรัสเซียนะครับ คือเป็นตัวแปรตัวหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทาง นโยบายของรัฐบาลสมัยนั้น ก็มีนโยบายออกมารองรับคือนโยบาย 66/23 คือมันทุกอย่างมันจะมารวมกันแล้วก็สอดคล้องกัน มันก็เลย ทำให้ลุง sanamluang ต้องกลับมาเรียนต่อใช่ไหม
ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณคืออย่างนี้มันใช้ทุกด้านที่บ่อนทำลายจนเรา ไม่ไหว นะคือทำให้เราเองก็แตกเราเองก็แตกกันอยู่แล้วมาทำ มาล่อมาหลอกทุกอย่างเนี่ยต้องถือว่าเขาโอเคเก่ง เขาเก่งเขาประนีประนอมเขามีทางให้คนออก แล้วทางออกมันก็ดีกว่าทางเดิม ถ้าอยู่ตรงนู้นเนี่ยนะ ปีนึงไม่รู้ได้กินปลากระป๋องว่าอยู่ที่นี่ปลากระป๋องเราไม่กินนะกลับเข้าเมืองเนี่ยถือว่ากระจอกมากใครกินปลากระป๋องฮะ
ครับ
เราไปกิน KFC ไปกินพิซซ่าฮัทกันหมด คือมันสบายกว่ากันเยอะ มันไม่เหมือนกองทัพประชาชนประธานเหมานะอยู่บ้านไม่มีจะกินนะครับ แต่ถ้าอยู่กองทัพมันก็ยังพอมีกินใช่ไหมไอ้ของเรานี่อยู่กองทัพไม่มีจะกินกลับบ้านมีกินมากกว่า
ครับ
ดังนั้นสภาพมันกำหนด วัตถุกำหนดจิตสภาพมันเอื้อกว่ากันเยอะ แล้วก็เลยมาก็มันมีช่องทางคือพูดถึงว่าเราเป็นคนเรียนหนังสือ หรือแม้แต่ว่าคนทั่วๆไปก็เป็นคน ต้องยอมรับคอมมิวนิสต์นี่เป็นคนค่อนข้างฉลาดหนักเอาเบาสู้ เพราะฉะนั้นทุกชนชั้นที่ไปอยู่ป่าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยออกมาแล้วมักจะมีช่องทางใช่ไหมเพราะเป็นคนขวนขวายคือเหมือนกับว่าคนที่เคยลำบากสุดๆพอเข้าเมืองมันก็
คือพวกเราเข้าป่าไปเนี่ยเราไม่ใช่คนที่อับจนโอกาสนะ
ครับ
เราเข้าไปเพราะว่าเราด้วยอุดมการณ์ กลับมาเรายังมีโอกาสอยู่ครับเชิญคุณลุงก็ต่อไปครับ
มันก็เลยสภาพเป็นอย่างนั้นคือจะพูดว่าแพ้ภัยตนเองก็คงจะใช่ในส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่า สังคมมันเป็นคนเลือกเราอะนะ ทีนี้ผมถามคุณว่า คุณอยู่บ้านดีๆกินสามมื้อทุกอย่างสบายๆนั่งรถเนี่ยนะ แล้วไปอยู่ป่าพ่อแม่คุณได้เฮียมคิดยังไงวะ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเฉพาะคนที่ ถูกบีบจริงๆเขาถึงหนี
อืม
พอเปิดช่องเขาก็กลับครับ ไอ้คนจะมาใหม่มันไม่มาจะมาทำไมมันไม่ได้ถูกบีบมันก็เลยไม่มา
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นการสลายกำลังแล้วก็เปิดช่องทางให้ ก็คือ ทุกคนก็ มีทางเลือกเขาก็เลือกทางที่มันดีกว่าเหมาะกว่าสำหรับตัวเขา
อืม
นะครับเป็นอย่างนั้น
อันนี้ไม่เคยถามเลยว่าจะถามเพราะว่าปกติคุยแต่เรื่อง66 32กลับแล้วกลับก็จบแต่จะถามต่อว่ามีคนไม่กลับไหมมีคนสู้ต่อไหมพรรคคอมมิวนิสต์ยังอยู่ไหมหลังจากนั้น
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยตามไปดูสักที
คือที่ในฐานต่างๆในป่าเนี่ยไม่มีนะครับ
เลิกเลย
ก็คือจะมาหมดประมาณปี 2528 27 28
อ๋อ
ประมาณนั้นอ่ะทางใต้เขาก็อยู่กันจนแบบว่า เป็นเรื่องบุคคลแล้ว
ก็ทำพิธี
เขาไม่อยากกลับ
ที่ว่าสมัยนั้นเขาก็ทำพิธีต้อนรับก็มีเขตงานภูสาดอกบัวที่ชุดนั้นที่ออกมา
อืม
ภูตาดอกบัวก็คือมามอบปืนทำพิธีกรรมกับกองทัพภาคที่สอง
400 กว่าคน 400 เยอะนะ ใช่ ใช่ครับ
และแต่ละคนที่ออกมามอบตัวเนี่ยจะได้ที่ดินคนละ15 ไร่ เขาจัดสรรให้ไปอยู่ในกลางป่า ประมาณปี2524หรือ25 ประมาณนี้
อันนั้นเยอะนะเป็นเยอะชุดนั้นที่ภูสาดอกบัวนี่เยอะมาก400ประมาณ400 คน
ก็เยอะครับ คือในความคิดของผมเนี่ย คือถ้าอยู่ต่อสู้ต่อไปแล้วไม่มีความหวังผมก็ออกดีกว่า
อ๋อ
ไม่มีความหวังเพราะอะไรก็เพราะว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีน เขี่ยทิ้ง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยพกท.เพราะว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมาแตะมือกับศักดินาไทยและขุนศึกไทย เพื่อที่จะได้ส่งอาวุธผ่าน เมืองไทยเข้าไปช่วยเขมรแดงพลพต
ช่วยเขมรแดงช่วยเขมรแดงครับ
2521ไอ้เหี้ย
ครับ
อันนี้คุณด่าใครเนี่ยด่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนพรรคคอมมิวนิสต์ไทยหรือด่าในหลวง
ก็ไม่รู้ด่าความที่มันไม่ดีอ่ะ
ด่าลง
มันเป็นการระบายอารมณ์ของผมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร
ผมเป็นเสรีชนไง
แล้วไป
โอ้ยมัน ผมเคยศรัทธาอะไรต่ออะไรมากมายแล้วแม่งมาทำกับพวกกูไงไอ้เหี้ย
อืม
นี่คุณด่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมรับไม่ได้ ผมนึกเขียนบทกวีด่าแม่งไง ในหนังสือพิมพ์ธงปฏิวัติเนี่ย
ครับ
ตกลงคุณด่าใครด่าพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ด่าจีน
ผมด่าความไม่ดีความอัปยศความไม่มีศักดิ์ศรีความไม่มีสัจจะความไม่มีอุดมการณ์
โอ้ครับ
ลูกผู้ชายนะ พูดแตะมือกันแล้วเราเป็นสหายกันนะ สากลนิยมชนชั้นกรรมาชีพ แต่ไอ้เหี้ย มึงไม่รักษาสัจจะตรงนี้
ไม่เป็นไร เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องคุณด่าไปเลยครับ
กูต้องด่ามึงอ่ะ
ครับ
คุณไม่รักษาสัจจะของลูกผู้ชายแตะมือกันแล้วว่าเราจะร่วมรบกันนะแต่ไอ้เหี้ย
ครับ
มึงไปแตะมือกับเจ้าไทยแตะมือกับขุนศึกไทย แล้วมาเขี่ยพวกกูทิ้ง หยุดวิทยุ
สปท.
สปท.เสียงประชาชนแห่งประเทศไทย
ที่คุณหมิง
อยู่ที่เมืองคุนหมิง
คุณหมิง
หยุดวิทยุ ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรคุณได้
ผมไม่รับนะผมรับไม่ได้แล้วผมไม่ให้อภัยนะ
อืม
จนกว่ามึงจะขอโทษกูอะ
ครับ
เดี๋ยวเขาไม่เป็นไร
สมัยนั้น เขาตายไปแล้ว
ใครครับ
ไอ้ช่างแม่ง
ใครตาย
เติ้งเสี่ยวผิงหรือเปล่า
และสุดท้ายมันก็แพ้
สมัยนั้น
มันลบเขมรแดงลบก็แพ้
อ๋อที่ไปรบกับเวียดนาม
เออ
มันเขี่ยทิ้งพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเพื่อให้เจ้าไทยกับขุนศึกไทยเนี่ยขนอาวุธไปช่วยเขมรแดงสุดท้ายเขมรแดงก็รบแพ้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะทำไมเขาคน
เขาเรียกว่าแพ้สองเด้งโง่ไง
ไม่ใช่เขาคนเยอะกว่าเยอะนะ
เยอะก็ตายเยอะไง
จีนเนี่ยคนเยอะ เหรอ
ไม่ใช่จีน
รบกับเวียดนามก็ตายเยอะ
สมัยนั้ นจีนบุกเวียดนามจีนบุกเวียดนามลงมาครับ
จีนบุกเวียดนามเวียดนามตาย100,000จีนตาย400,000
ครับ
เหรอ
จีนตายเยอะกว่าเยอะนะครับ
ถามว่าใครชนะใครแพ้
ครับ
โอ
จีนแพ้เวียด้นามนะ
แม่งโง่
จี นบุกเวียดนาม
แต่จีนแพ้เวียดนาม
อ๋อ
อืม
นี่ตอนนี้เจ้าไทยเนี่ยไปเกาะขาจีนอ่ะคอยดูเหอะแม่งแพ้อีกคอยดูอีก
ของเดี๋ยว ผมเข้าใจ อย่างนี้หรือเปล่าว่า ทางเวียดนามมาตีเขมรจีนก็เลยไปตีเวียดนามตลบหลังอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ลักษณะนั้น
อย่างนั้นนั่นแหละ
ครับลักษณะนั้นแต่ทีนี้ว่า จีนเสียเยอะก็เลยถอยกลับ
เยอะ
จีนตายเยอะตายหลายแสน
แล้วใช้วิธีส่งอาวุธโดยผ่านรัฐบาลไทย
โอ้ก็โชคดีตายหลาย
ทำ
คือส่งอาวุธผ่านมาทางเหนือไม่ได้ไงก็ต้อง
แสนถ้ายังอยู่นี่ อยู่อีกหลายล้าน
ใช่
ผ่านมาทางทะเลแล้วมาเข้าอ่าวไทย
ใช่ ขึ้น
แล้วขึ้นที่แถวระยองแถวจันทร์เนี่ยส่งไปให้เขมร
โอ
เพราะว่าเขมรพลพตสมัยนั้น
้
เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ว่าจีนจะไม่สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอีกแล้ว
เขมรพลพต
หยุดสถานีวิทยุสปท นะ
เอ๊ะผมสงสัยว่าทำไมเขาต้องหนุนเขมรแดงเขมรแดง
ที่เมืองคุนหมิง
มันเลวร้ายมาก
เขมรแดงไอ้พลพตมารับโมเดลของเหมาเจ๋อตุงมาเพื่อสร้างสังคมคอมมิวนิสต์ตามความฝันของไอ้เหมาเจ๋อตุงตอนแก่ซึ่งมันเหลิงอำนาจหลงตัวเอง
เลย เอ๊ะแล้ว ประเทศจีน
ผมอ่านประวัติเหมาเจ๋อตุงมา3 รอบแล้วนะหนังสือเล่มนี้หนา900 กว่าหน้าเนี่ย
แล้ว
อืม
ประเทศจีนเขาก็ไม่ได้ทำแบบเขมรแดงไม่เหรอครับตอนหลังๆ
เขาไม่ทำเองไงแต่ก็ให้เขมรแดงมาลองทำดูไง
เลยก็เขมรแดงเป็นหนูทดลอง
ทำแล้วก็ชิบหายไววอด เป็นหนูทดลองไง
ครับ
ก็ชิบหายไป
แต่ที่ผมเห็นมาผมอยู่กับเขมรแดงนะ ผมเห็นจริงๆคือเขมรแดงเนี่ยไม่มีการใช้ธนบัตร ไม่ได้ใช้เงินแล้วไม่มีตลาดนะ
สุดขั้วสุด
อืม
แล้วทุกคนไปรวมอยู่ที่เดียวกันครับผมเดินบางทีผมเดินเป็นวันในเขมรนี่จะไม่เห็นคนเลยคนจะไปรวมอยู่ที่เดียวกันและพอกลางคืนจะเห็นหลอดนีออน
ขั้วไง
แล้วก็ขุดดินทำบ่อเก็บน้ำนะ ทำบ่อเก็บน้ำ
ผมขายขึ้นแล้ว
ถนนทั้งถนนเลยครับเห็นแต่กลางคืนเนี่ยนะมีนีออนอยู่หลอดเดียวและไอ้แบตเตอรี่ก็ไปถอดจากรถเก๋งนะ <laughs> ผมก็งง แล้วไอ้ยางรถยนต์ก็เอาไปทำรองเท้า
ถ้าเป็นคอมมิวนิสต์และเป็นแบบนี้นะไอ้เหี้ยมึงเป็นกันไปเถอะกูไม่เป็นกับมึงหรอก
โคตรลำบากเลย
ตอนนั้น
ส้นตีน
ผมเดินผ่านพนมเปญนะครับมีตึกสูงสุดแค่7 ชั้นนะ
คอมมิวนิสต์เป็นแบบนี้หรอก
ผมไปยืนอยู่หน้าตึกสูงที่สุดในพนมเปญนะมี 7ชั้น
ไอ้ควายเอ้ย
ครับ แล้วสรุปว่า พรรคคอมมิวนิสต์ยังอยู่ไหมหลังจากนั้น หรือว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้มันยาว
ไม่หมดเอ้ยหรือว่าไม่อยู่แล้ว
เอาเราเบรกกันสักหน่อย
เอาเบรก
เราเบรกสัก
ไหม
ก่อนก็ได้
เบรกหน่อยแล้วก็
หน่อยเพราะเรื่องนี้คุย 3 วันก็ไม่จบ
เฮ้ยขนาดนั้นโอเคงั้นพักกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ได้เดี๋ยวช่วงสองเรามาคุย
ว่าหลังจาก ผ่านวิกฤตต่างๆมาแล้วเนี่ยอยู่อย่างไร ไปอย่างไร
แล้วยังอยู่ไหม
นะ ยังอยู่ไหมทำอะไร
อ่า เราจะเป็นไงกันต่อ
แล้วมีไลน์ไหมมี Skype มี Facebook มี
โอ้กรมน.
YouTube ไหมกรมน
ก
อย่าเพิ่งหลับนะ
กมนอยากรู้แน่นอน
รมนอยากรู้ก็เตรียมฟังนะครับ
งานหน้านี่ยิ่งใหญ่
กรมนช่วยฟังเลยสันนิบาตด้วย
ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับ
ครับ
ไม่อยากจะบอก
เนี่ยเราจะมาเผยความลับให้หมดเลย
งานนี้
ลุงทองนอนสะดุ้งแล้ว
รับรองมีได้มีเสีย
ครับ
ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน กรุณาติดตามในเบรกต่อไป
ครับ
แต่ไม่รู้อะไรเท่าไหร่หรอกครับมโนเอาเฉย
หมายเหตุจากเขตงาน ครับ